ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้นะครับผมก็มายืนอยู่ที่ แยกนะครับแยก พระบรมราชานุสรณ์นะครับ สมเด็จพระนเรศวรนะครับเดี๋ยวผมให้ดูป้ายนะครับอยู่ข้างหลังผมนะครับ เนี่ยตรงนี้คือพระบรมราชานุสรณ์สมเด็จพระนเรศวรจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ข้างด้านหน้าเนี่ยนะครับก็จะเป็นถนนที่มาจากทางสุพรรณบุรีนะครับจากสุพรรณบุรีมาก็27กิโลเมตรนะครับพูดง่ายๆว่า30กิโลเมตรกันแล้วกันนะครับ ก็จะมาถึงตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็น สามแยกนะครับ ตรงไปข้างหน้ากล้องนะครับก็จะไปอำเภอ ดอนเจดีย์เหมือนกันนะครับแต่เป็นตำบลสระกระโจมนะครับไปอีกประมาณ20กิโลเมตรนะครับก็จะถึงตำบลสระกระโจมนะครับตรงนี้จะเป็นถนนข้างละ2เลนนะครับก็คือเป็นถนน4เลนนะครับ แล้วก็ทางด้านขวาผมนะครับก็จะเป็นถนนที่ เมื่อเลี้ยวขวาวนรอบพระบรมราชานุสรณ์แล้วนะครับก็จะไปทางด้านหลังตรงไปทางด้านอำเภอศรีประจันนะครับ ก็จะเป็นเส้นทางที่เป็นช่วงเป็นเส้นทางที่ขึ้นเหนือนะครับไปจังหวัดชัยนาทนครสวรรค์นะครับ แล้วก็ถ้าตรงไปนะครับก็จะเป็นถนนเรียบคลองนะครับเรียบคลองส่งน้ำนะครับ ก็จะเป็นถนนที่เป็นเข้าหมู่บ้านชุมชนธรรมดานะครับไม่เป็นแต่ก็ไปทะลุได้นะครับไปทะลุทางด้าน สามชุกนะครับไปทะลุสามชุกแล้วก็ตรงไปทาง ช่วงด่านช้างนะครับ อำเภอด่านช้างนะครับจังหวัดสุพรรณบุรีก็ได้นะครับแต่ว่า เขาก็จะไม่นิยมวิ่งทางนั้นนะครับถ้าวิ่งไกลนะครับก็จะเป็นถนนเข้าหมู่บ้านเข้าชุมชนเฉยๆนะครับ ก็ถ้าจะไปด่านช้างก็จะใช้เส้นทางสักกระโจมตรงนี้นะครับตรงไปประมาณ20กิโลเมตรก็จะเลี้ยวขวาเข้าเส้น303ไปจังหวัดอำเภอด่านช้างนะครับ วันนี้นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมก็พูดมาเยอะแล้วนะครับตรงนี้ผมจะมาขายถนนไม่ใช่ <laughs> มาขายอาคารพาณิชย์นะครับอาคารพาณิชย์2ห้อง2คูหาติดกันนะครับ ผมเคยมาทำรีวิวไว้เมื่อคราวก่อนนั้น 790,000 นะครับไม่ใช่1ล้าน ขอโทษครับ7,500,000นะครับ7.5 ล้านนะครับตอนนี้ราคานะครับ ลดลงมาเหลือ6.9 ล้านนะครับ6.9 ล้านนะครับ เป็นราคาของเพื่อนผมเองนะครับเพื่อนผมเป็นคนเป็นเจ้าของนะครับเขาก็อยากจะ ขายตรงนี้นะครับเพื่อนำเงินมาใช้จ่ายนะครับกิจการก็เยอะแยะนะครับนำเงินมาหมุนนะครับเดี๋ยวเราจะไปตรงทางด้านหน้าตึกเลยนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ ครับตอนนี้ผมก็มาถึงบริเวณหน้า อาคารพาณิชย์นะครับที่ ผมนำมาเสนอขายในวันนี้แล้วนะครับก็จะเป็นส่วนของ สำนักงานของเงินเทอร์โบนะครับมาเช่าอยู่นะครับสัญญาเช่า3ปีนะครับก็ตอนนี้เช่าไปประมาณ เกือบจะปีแล้วครับก็เหลืออีกประมาณสัก2ปีนะครับค่าเช่าก็อยู่ที่ 16,000 บาทนะครับก็หมายความว่าถ้าท่านซื้อแล้วนะครับท่านสามารถที่จะรับค่าเช่าตรงนี้ไปอีกประมาณ2ปีเป็นอย่างน้อยนะครับ2ปีกว่าๆนะครับ ค่าเช่าก็อยู่ที่ในราคา 16,000 บาทนะครับหลังจากหมด สัญญาเช่ากับเงินเทอร์โบแล้วนี่นะครับท่านจะทำอะไรก็ได้นะครับข้างๆก็เป็น ศรีสวัสดิ์เช่นกันนะครับแล้วก็เป็นร้านขายวัสดุก่อสร้างนะครับตรงนี้ยังเป็นอาคารเรียกว่าอาคารพาณิชย์นะครับเป็นแหล่งธุรกิจนะครับต่อเนื่องนะครับจาก สามแยกพระบรมราชานุสรณ์เมื่อตอนแรกสักครู่นะครับก็ต่อเนื่องมาประมาณสัก1 กิโลเมตรไม่เกินนะครับก็จะเป็นแหล่งธุรกิจต่อเนื่องกันมานะครับ ส่วนด้านตรงข้ามก็ยังเป็นที่ธรรมชาตินะครับยังไม่ได้ปรุงแต่งใดๆนะครับ เป็นที่มีเจ้าของนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ทำธุรกิจอะไรนะครับ ก็คงอนาคตก็คงจะมีนะครับธุรกิจในช่วงนี้นะครับมันยังเป็นช่วงที่ธุรกิจต่างๆนะครับยังสามารถ น่าจะขยายมาถึงช่วงนี้แน่นอนนะครับเพราะมันยังเป็น ช่วงที่ ขยายได้ง่ายนะครับเป็นช่วงที่น่าจะขยับขยายนะครับ น่าจะขยับขยายนะครับเพราะว่ามัน เลยจากช่วงนี้ไปก็ยังมีอยู่นะครับยังเป็นปั๊มปตท.ที่เห็นข้างหน้านะครับประมาณอีก1 กิโลเมตรนะก็จะเป็นปั๊มปตท.นะครับปั๊มใหญ่ ปั๊มเดียวนะครับของอำเภอดอนเจดีย์นะครับ <coughs> เดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆกันนะครับ <coughs> เดี๋ยวผมจะมีข้อเสนอพิเศษนะครับฟังไปเรื่อยๆนะครับผมจะมีข้อเสนอพิเศษนะครับสำหรับ ทรัพย์นะครับสำหรับทรัพย์แปลงนี้นะครับ ด้านข้างนะครับด้านข้างก็จะเป็นถนนเข้าหมู่บ้านนะครับของพิพัฒน์โฮมนะครับ ก็ด้านข้างก็ไม่ติดกับใครนะครับเป็นถนน เข้าหมู่บ้านนะครับก็ตรงนี้ก็จะ ไม่ได้รับความกระทบกระเทือนใดๆจากบ้านข้างเคียงนะครับ แล้วก็จะเป็น อาคารตรงนี้เลยล่ะนะครับ ผมขออนุญาตที่จะถ่ายแต่ข้างนอกนะครับเพราะไม่อยาก มันโดยมารยาทเราก็ไม่ควรจะเข้าไปข้างในนะครับเขาเป็นผู้เช่าอยู่นะครับแล้วก็ เขาก็ทำงานนั้นอยู่นะครับก็ถือว่า พอจะนึกภาพออกนะครับผมไม่ต้องเข้าไปถ่ายข้างในนะครับชั้น2ชั้น3ยังไม่เคยใช้นะครับ ยังบริสุทธิ์ผุดผ่องอยู่นะครับชั้น2ชั้น3ส่วนชั้นล่างนะครับก็ มันเป็นสำนักงานของธุรกิจเกี่ยวกับการเงินนะครับการดูแลความสะอาดความสวยงามนี่เขาก็ทำให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ เขาอยู่เขาก็ ดูแลความสะอาดเป็นอย่างดีนะครับตรงนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ ก็จะเป็น อาคารพาณิชย์ต่อเนื่องไปนะครับ ผมจะให้ดู ข้างบนซะหน่อยนะครับ ข้างบนก็จะเป็นอย่างนี้นะครับมองเห็นแต่ป้ายนะครับเงินเทอร์โบนะครับ ข้างในของชั้น2ชั้น3ก็ยังบริสุทธิ์อยู่นะครับยังไม่เคยใช้งานนะครับเพราะฉะนั้นความสะอาดความเรียบร้อยก็คงจะเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับหลังจากซื้อหลังนี้มานะครับ6.9 ล้านนะครับ6.9 ล้านเนี่ยข้อเสนอพิเศษของผมก็คือ อันเนี้ย ผมถือว่ามันเป็นของเพื่อนผมอะถ้าขายได้แล้วนะครับผมไม่ได้คิดถึงค่าตอบแทนใดๆนะครับ อาจจะเป็นน้ำใจสักนิดหน่อยนะครับเป็นBlack Label สัก2ลังก็ไม่ว่ากันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับตรงนี้ขอให้เขาได้ขายได้นะครับในราคา6.9 ล้านนะครับ ก็อยากจะให้เขาขายได้นะครับคนก็เป็นเพื่อนนะครับเคย นั่งร่วมวงดื่มด้วยกันนะครับ ผมยินดีนะครับที่จะรับนะครับ ในหน้านะครับหรือว่าไม่ต้องในหน้าก็ได้ เป็นท่านผู้ชมที่ดูคลิปนี้แล้วนะครับมีความรู้สึกว่าสามารถที่จะ นำไป ส่งต่อให้ใครก็ได้นะครับเป็น ผู้ที่มีทุนทรัพย์นะครับแล้วก็ 2% นะครับผมขอแค่เปอร์เซ็นต์เดียวนะครับ ตรงนี้เจ้าของเขาให้อยู่แล้ว 3% นะครับผมขอแค่เปอร์เซ็นต์เดียวนะครับผมเผื่อให้ท่านไว้ 2% นะครับเผื่อว่าท่านไปส่งต่อหรือว่าท่านซื้อเองก็ได้นะครับก็ท่านก็หัก 2% ไปนะครับหรือว่าท่านไปส่งต่อให้กับเพื่อนญาติมิตรสนิทมิตรสหายนะครับหรือว่า ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่ท่านพอจะรู้จักนะครับผมก็ให้ตรงนั้น 2% นะครับเป็น เผื่อเอาไว้นะครับว่าท่านจะไปแบ่งกันอีกสักวันละ 1% นะครับจากราคา6.9 ล้านตรงนี้นะครับแต่ว่าก็ขอร้องว่า อย่าส่วนลดนะครับจาก6.9 ล้านก็มาคุยกันนะครับเพราะตอนนี้เขา ลดจาก7.5 ล้านมาแล้วนะครับก็ขอที่6.9 ล้านนะครับแต่ว่าถ้าดูแล้วมีความสนใจมีความต้องการจริงๆนะครับ ก็น่าจะได้อีกนิดหน่อยนะครับในผม ก็จะไป ต่อรองได้ในฐานะเพื่อนเท่านั้นนะครับไม่มีอะไรมากกว่านั้นนะครับทำได้เท่านั้นนะครับ ก็บรรยากาศรอบๆก็เป็นแบบนี้นะครับ ตรงข้ามนี่มีธุรกิจมาแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงนะครับตอนนี้มันก็เป็นช่วงที่ขยายอะไรก็จะลำบากนะครับเป็นช่วงโควิดนะครับแล้วก็ ภาคธุรกิจนะครับยัง ไม่บูมมากนะครับ ก็แต่มานะมาแน่นะครับตรงนี้ คงไม่ได้เป็นที่ป่าเปล่าๆหรอกนะครับ ก็ มีโอกาสนะครับที่จะสร้างนะครับสร้าง นำเงินเก็บนะครับมา ซื้อสินทรัพย์ที่มีโอกาสที่จะเจริญเติบโตนะครับมีสินทรัพย์ที่มีโอกาสที่จะเจริญเติบโตแล้วก็ ตรงนี้เมื่อหมดสัญญาแล้วท่านจะทำธุรกิจเองก็ได้หรือว่าให้ใครเช่าต่อก็ได้มีคนเช่าตลอดแน่นอนนะครับตรงนี้ยังเป็นช่วงที่ ไม่เงียบนะครับยังเป็นช่วงที่ ยังคนยังมา จับจ่ายใช้สอยช่วงนี้นะครับ1 กิโลเมตรจากตรงนี้ไปถึงพระบรมราชานุสรณ์ดอนเจดีย์นะครับตรงไปพอจะถึงพระบรมราชานุสรณ์ก็จะเป็น ตลาดนะครับตลาดกลางคืนตลาดกลางวันทั้งสองตลาดเลยนะครับจะอยู่หัวมุมตรงข้างหน้าตรงนี้นะครับประมาณไม่เกิน1 กิโลเมตรนะครับก็อยู่ตรงนั้นนะครับแล้วก็เป็นช่วงที่ประชาชนยังมาจับจ่ายใช้สอยอยู่นะครับ ผมก็อยากจะแนะนำตรงนี้ให้ลูกค้าของผมนะให้ไปแนะนำใครก็ได้หรือว่าซื้อเองไว้ซื้อไว้เองก็ได้นะครับ จากเงิน6.9 ล้านนะครับถ้าท่านฝากธนาคารตอนนี้ธนาคารก็รับรองแค่1 ล้านบาทเท่านั้นนะครับหากมีเหตุการณ์อะไรขึ้นมานะครับธนาคารก็จะรับรองชดใช้แค่1 ล้านบาทนะครับแล้วก็ การนำธุรกิจที่มันง่ายๆเลยนะครับพอซื้อก็ได้เงินคืนเลยนะครับ ก็ผมอยากจะแนะนำตรงนี้นะครับว่าส่วนของรายได้ประจำก็มีอยู่แล้วนะครับจากค่าเช่านะครับถ้าไม่ได้ทำเองนะครับแล้วก็ส่วนของการเจริญเติบโตของทรัพย์สินที่มี โอกาสพุ่งนะครับก็ค่อนข้างสูงนะครับ มันอยู่แล้วมันตายตัวอยู่แล้วนะครับสถานที่แบบนี้นะครับมีโอกาสที่จะ ราคาขยับขึ้นเร็วนะครับราคาขยับขึ้นเร็วนะครับ เป็นอันดับ แรกเลยนะครับเป็นอันดับแรกๆเลยนะครับน่าจะเป็นอันดับ2นะครับรองจากที่ดิน น่าจะอันดับ1ที่ซ้ำไปนะครับเพราะว่ามันอยู่ในเมืองอยู่แล้วแต่ผมหมายความว่าถ้าที่ดินอันดับต้นๆนะครับก็อยู่อันดับเป็นที่ดินที่รอการเจริญเติบโตจากในเมืองนะครับแล้วก็อันดับต่อไปก็จะเป็นที่ดินที่เพื่อการเกษตรนะครับที่ดินการเกษตรนะครับอันนี้ก็จะเป็นอันดับต่อไปนะครับ ที่น่าซื้อเก็บหานะครับน่าซื้อน่าหาเอาไว้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ 2% นะครับก็มาช่วยๆกันนะครับช่วยๆกันรักษาเอาไว้นะครับไม่ให้ คนไทยด้วยกันนะครับได้เป็นเจ้าของ ธุรกิจนะครับในประเทศไทยตอนนี้ท่านก็ทราบดีอยู่ว่าการลงทุนต่างๆแม้แต่ฝากธนาคารเองก็ รับประกันเงินฝากแค่1 ล้านบาทนะครับนับภาษาอะไรนะครับกับเงินที่ มันมากกว่า1 ล้านนะครับเราก็ต้องมานำมาสร้างธุรกิจมาเก็บไว้เป็นสินทรัพย์ที่มีโอกาสเจริญเติบโตนะครับ ก็สนใจก็โทรมานะครับ 0660568444 นะครับช่วยๆกันหน่อยนะครับแล้วก็ผมอยากให้เขาขายได้นะครับเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ผมก็แบ่งๆให้นะครับ อย่าลืมนะครับ 0660568444 นะครับขอบคุณมากนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ